คั่ว <laughs> ของใหม่ เอาเหรอ คั่วแมงอะไรนะ
มดแดง
มดแดง เรียกว่าแม่เป้ง
แม่เป้ง
นี่คือเราคั่วก่อนนะคะ
ยอดมาก
ทำไมมันมืดมืดไม่รู้
มันจะมืดๆนะคะ
นะคะ
นี่คั่วแม่เป้งนะครับ เรียบร้อยครับผม สุดนี้เอาไป ทำเป็นอันนี้ก็ได้ครับเมี่ยงเนาะห่อใส่ผักใส่ใบชะพูเนาะ อร่อยแซ่บครับโอ้ดูควันขโมงชงเชง แซ่บ อันนี้ก็เมนูต่อไปครับไข่เจียวใส่ไข่มดแดงครับผมเมนูคู่กันเนาะวันนี้เมนูไข่ไข่มดมดครับผม นี่เดี๋ยวมาผัด เมื่อกี้ใส่พริกนี่นะพริกแกงน้ำเงี้ยวเนาะแล้วก็หมูสับ อันนี้จะมาทำอะไรครับเมนูอะไรครับเนี่ย พริกอ่องเหรอ
ใส่พริกแกงอะไรก็ได้
นะพริกแกงก็ประยุกต์เอาเนาะเพราะว่าเราอยู่ทางอีสานมันหาพริกแกง เฉพาะอยากขี้เกียจตำขี้เกียจหา ง่ายๆไปตลาดอย่างเงี้ยครับมัน ลำบาก ก็เลยประยุกต์เอา พริกอ่องเนาะ ปรุงรสครับผม ใส่นู่นนั่นนี่ตามใจชอบเลยครับ ประยุกต์ครับผม มีอะไรใส่ไปให้หมดครับ จวดลงไปครับผม เอาให้พอได้รู้ว่านี่คือน้ำพริก อ่องครับผม ใส่พริกน้ำเงี้ยวสำเร็จรูปนะครับ ที่จริงต้องตำเอง แต่พริกน้ำเงี้ยวมันจะมีเขาเรียกถั่วเน่าครับผสมไปด้วยมันจะ ค่อนข้างที่จะ เป็น พริกอ่องได้มากกว่าพริกแกงตามตลาดทั่วไปครับ ปลาจั่วลงไปนิดนึงครับตามสไตล์ครับผมไม่อยากให้ดราม่านะครับอันนี้คือตามที่วัตถุดิบเรามีเนาะ นี่ผงสวรรค์ครับผงนัวครับผมจวดลงไป แล้วก็น้ำตาลนะครับนิดนึงเกลือครับน้ำตาลครับผมไม่ใช่เกลือ นะครับคนให้เข้ากันครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำมาตุ๋นจนกว่าจะมะเขือเทศจะ สุกนิดนึงครับผม ใส่น้ำลงไปเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าต้องรอให้มะเขือเทศสุกด้วยเนาะ ให้ออกรสชาติเปรี้ยวนิดๆครับ นี่ครับผมสีสันจวดจ้าดมากครับผม
โอ้ยป้าอะไรค่ะพูดในเรื่องจริง
นี่ครับอันนี้ เมนูไข่เจียว ไข่มดแดงครับผม ใส่ผักลงไปครับผมนี่เพิ่มสีสันและก็หน้าตาและรสชาติครับ
ทำไม่เหมือนกัน
เอาละครับขั้นตอนนี้ก็บี้ครับ
แต่ว่าจะเอาหมูที่เหลือทำคั่วกลิ้งเย็นนี้
บี้ครับผม
เพราะว่ามีหมูสับอยู่
สีสันและหน้าตาเริ่มมาแล้วครับออกครับผม ใต้บองจี้ครับบองจี้ว่านี่ขนาดสูตรยังไม่ครบนะหน้าตาออกมานี่โหจวดจ้า สุดยอด
เนี่ยเอาไปทำ
มันก็เรียบร้อยครับไปดูเมนูต่อไปครับผม เมนูต่อไปครับ อันนี้นำเสนอนะครับ อร่อยน่าดูเนาะ กระทะเดือดแล้วครับผมควันมงชงเชง จั่วลงไปครับผม โอ้สีสันยอดเป็นตะลิโตนครับ ชนะสงสาร
ตะหลิวฉันเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
ครับ ตอนนี้ตะหลิวหายใช้ฝีมือครับผม ใช้ตะแกรงกรองฝีมือครับ
เฮ้
ไข่แดง
ขอโทษค่ะ
ไข่มดแดงมันแตกนะอ๋อพลิกได้ไหม
พลิกไม่ได้
คั่วก็ได้มั้ง ไฟมันแรงไปนิดนึงครับคั่วก็ได้ครับคั่วให้เป็นก้อนๆใหญ่ๆหน่อย นั่นนะพักไว้ เพราะว่าถ้าจะเจียวแบบนั้นมันค่อนข้างที่จะ
ให้เราเอามาคั่วนี่แหละ
ค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ใช่ยากหรอกเพราะว่านี่เราใส่ไข่มดแดงเยอะเนาะมันเลยแผ่ไม่ยากนิดนึง
จะไข่เจียวหรือไข่คั่วมันลงกระทะไปแล้วมันก็เป็นไข่ค่ะ
สีสัน เจียวจะทำไข่เจียวแหละครับแต่เราดูจากสถานการณ์แล้ว ไข่คั่วดีกว่า <laughs> อร่อยเหมือนกันครับ
เพราะไข่มดแดงเยอะเกิน100ใส่ทั้งหมดเลย
บ้านๆเลยเนาะเราหามาบ้านๆได้เขามาเสนอขายให้เรา เราก็เลยจัดให้ซะ100ครับผม
อ่ะ
1 2 3โอเค
เอาลงต่ำหน่อยเอาลงต่ำมันมีถังขยะสีดำ
ครับผม ครับ โอ้ควันขโมงชงเชงครับผม โอเคครับนี่เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟครับผม คู่กับผักครับผมนี่ ปึ้ง อันนี้แม่เป้งคั่วนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งเมนูครับผมพร้อมเสิร์ฟครับ ปึ้ง เอาไข่เราได้แล้วครับ
อะไรนะ
พอละเนาะ น่ากินแน่เลย นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม จึงสามเมนูครับผมเรียบร้อยครับ
ว่ากินด้วยกัน
ครับผมตักข้าวครับ ข้าวสวยสวยๆจากทุ่งกุลาร้องไห้ครับผม
น่ากินมาก <laughs>
กินกับ ไข
อ้าวทำไมยางนี่มัน่เข้าด้วยกันอย่างเงี้ย
เนื้อปิ้งคั่ว พริกอ่อง แล้วก็
โอ้อากาศเนาะ
เกี๊ยวทอดครับทำเองทุกอย่างครับผม ผักเนี่ยผักสดผักสดที่จริงจะว่าจะไปลวกทีแรกไม่มีเวลาครับหิวข้าวก่อนจัดไปครับผม บองจิ๊เริ่มก่อนเลยครับเริ่มก่อนเพื่อนเลย
นะเปรี้ยวเปรี้ยว
แม่เป้งเนาะนี่แม่เป้ง
เปรี้ยวอร่อย
เอาละครับลองเปิดมือให้ดูหน่อยครับ
เปิดมือนี่แหละค่ะ เล็บดิฉัน
จัดไปครับจัดไปครับ จวดผักด้วยตามด้วยผักด้วยครับชิ้นหนึ่ง แซ่บๆจวด
ยังไงลูก
แซมครับ ก็ชอบนี่ใช่ไหม
สายแล้วข้าวเช้าอ่ะ
โอเค
น้องน้ำนั่งใกล้แม่มา
จวด เป็นไงครับ รสชาติเหมือนไง ไข่มดแดงนี่
อย่าบอกว่าอร่อยนะ
อีสานนี่ราคาแพงนะบ้านเราไม่แพงนะ
อร่อย <laughs> อยากบอกว่าอร่อยก็อร่อยจริงๆนะ
อ่ะ จัดต่อครับ ที่จริงที่พี่ลืมนี่
โอ้โห เมนูนี้ตามหามานาน
เมนูนี้ต้องกินกับพริกน้ำปลานะถึงจะอร่อย
อร่อย
พริกอ่องครับไหนชิมฝีมือตัวเองโอ้โหดูพริก แน่นอน แซ่บ น้องนา กินไหนนะ อันไหนบ้างโอ้โหเอาผักให้น้องนาเลย แซ่บครับ
ค่ะ
ลุยต่อครับผมลุยต่อเลย
ไปให้น้องแน่น้องนา
โอ้ยมีการตักให้น้องเลยอ่ะชิมให้พี่ดูหน่อยสักคำหนึ่ง นี่ตักนี่ก่อน ใช้มือใช้มือ เจือด มีเขินมีเขินเบาๆครับ โอ้ฝั่งนี้หิวข้าวมากนะครับโอ้โหจวดจ้าดจวดจ้าดเลยครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย กินแข่งกันสองพี่น้องเนี่ย แข่งกันอ้วนครับ
แข่งกัน
แข่งกันอ้วน
แข่งกันอ้วน
โอ้ด้วยกินเป็นแต่แซ่บเนาะ อร่อยไหมครับ ผ่านไหมผ่านเนาะ แซ่บไหม
อร่อยค่ะเพื่อนอาหารด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวเราต้องแซ่บเนี่ยคำแรก
พริกอ่อง
เอา
ระวังติดลูกโดดนะลูก
อร่อยไหม
อร่อย
อะไร ผู้จัดการมาครับมาครับสักคำหนึ่งครับ
ระวังโดนลูกโดดนะลูก
ไม่มีวันอะไรที่ไม่อร่อยเจ๊ทำอร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่างแหละ
พี่อองนี้
โอ
บอกเลยว่าอาจจะไม่
พูดไม่
ได้เหมือนเหนือมากแต่รสชาติเหมือนกันเพราะว่าเราเอาตามมีตามเกิดนะ
ทำอร่อยไม่อร่อย โอ้
รอพี่อองกันเลยครับ
น้องแซมกินเยอะๆอย่ามาบอกน้องแซมอร่อยหมดแหละ
อร่อยจริงๆ
ผักครับผม
มันไม่เหมือน ที่จริงๆ
อร่อยค่ะ
อะไรนะ
แต่มันรสชาติอีกแบบหนึ่งแต่มันก็อร่อย
ขายด้วยขายด้วยครับ
ขายได้ขายได้ ขาย
ไข่
ขายด้วยเหรอว่าขายได้
หิว
เข้ากันนะ
เข้ากัน
อันนี้อร่อย
เป็นของคู่กัน
อืมอันนี้ก็อร่อย
เปรี้ยว
นี่แม่เป้ง
ไอ้ตำอะไรอร่อยนะเอาแม่มันก็ไปตำน้ำพริก
แม่เป้งคั่ว
อยู่ในตู้
โอเคครับลากันไปก่อนครับประมาณนี้นะบรรยากาศครับผมสวัสดีครับวันนี้อากาศดีครับผมแดดไม่จ้ามาก กำลังดีครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ